กลับมาช่วงนี้ติดตามประเด็นทางเศรษฐกิจนะครับ มีเรื่องของการประมูล
ค่ะ
3G นะครับที่ก่อนหน้านี้ทางผู้ตรวจการแผ่นดินได้ไปยื่นคำร้องต่อศาลปกครอง
ค่ะ
ให้เพิกถอนเรื่องการประมูล 3G นะฮะแต่ว่าล่าสุดวันนี้ปรากฏว่าศาลปกครองก็ยกคำร้องไปนะครับรายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามจากคุณโมนายเย็นบุตรนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับคุณอุมาพรและคุณบรรจงด้วยนะครับ
ครับ วันนี้เหตุผลที่ศาลยกคำร้องนี่ให้เหตุผลยังไงฮะ
วันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าการที่ศาลปกครองกลางนั้นมีคำสั่งไม่รับคำร้องของทางผู้ตรวจการแผ่นดินก็ถือว่าเหนือคาดพอสมควรครับเพราะว่าเสียงที่ออกมาจากตุลาการทั้งหมดที่พิจารณาคดีนี้6ท่านปรากฏว่าไม่ใช่มติเอกฉันท์ครับแต่ใช้เสียงส่วนใหญ่ก็คือ4-2 เสียงในการมีมติไม่รับคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดิน โดยทางศาลปกครองกลางนะครับนอกจากไม่รับคำร้องแล้วก็ให้มีการจำหน่ายคดีออกจากระบบด้วยโดยให้เหตุผลอย่างนี้ครับว่าผู้ฟ้องคดีก็คือผู้ตรวจการแผ่นดินนั้นไม่ใช่ผู้ที่มีสิทธิ์ในการฟ้องคดีนี้ครับเนื่องจากทางกสทช.และกทค.ไม่ใช่ข้าราชการพนักงานหรือลูกจ้างของหน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจหรือราชการท้องถิ่นแต่เป็นหน่วยงานอิสระดังนั้นการกระทำของกสทช.และกทค.ก็เลยไม่ได้อยู่ในอำนาจของผู้ตรวจการแผ่นดินที่จะพิจารณาและสอบสวนหาข้อเท็จจริงว่าการกระทำของกสทช.และกทค.เป็นไปตามปฏิบัติตามกฎหมายหรือไม่นะครับก็เลยทำให้หลายคนมองว่าทางด้านของศาลปกครองกลางก่อนหน้านี้เหมือนเคยมีคำแนะนำที่จะให้ผู้ตรวจการแผ่นดินมาร้องแต่ปรากฏว่าพอผู้ตรวจการแผ่นดินมาร้องกลับชี้ว่าผู้ตรวจการแผ่นดินนั้นไม่ได้มีอำนาจในการฟ้องกสทช.นั่นเองฮะ ก็เลยทำให้นักข่าวต้องไปถามต่อสำหรับทางฝั่งของผู้ฟ้องอย่างเลขาธิการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินคุณเฉลิมศักดิ์จันทิมคุณเฉลิมศักดิ์ก็ยืนยันนะครับว่าการฟ้องครั้งนี้พิจารณาข้อกฎหมายมาดีแล้วครับซึ่งการดำเนินการก็เป็นไปเพื่อคุ้มครองสิทธิรวมถึงประโยชน์ของสาธารณะตามหลักการส่วนจะมีการยื่นอุทธรณ์หรือไม่ต้องรอการประชุมของคณะกรรมการผู้ตรวจการแผ่นดินในวันพรุ่งนี้ก่อนซึ่งจะมีการประชุมทุกๆวันอังคาร ส่วนทางด้านผู้ถูกฟ้องอย่างทางกสทช.ครับเลขาธิการคุณฐากร ตัณฑสิทธิ์ก็บอกว่าน้อมรับคำสั่งของศาลปกครองหลังจากนี้จะมีการเสนอต่อบอร์ดกทค.ซึ่งมีการนัดประชุมด่วนนะครับในวันพรุ่งนี้โดยจะมีการกำหนดแผนต่างๆเกี่ยวข้องกับ 3G แน่นอนนะครับว่าสิ่งที่ทางกทค.จะดำเนินการจากนี้ไปก็คงจะเป็นการเร่งการออกใบอนุญาตให้ทันตามกำหนด 90 วันก็คือไม่เกินวันที่ 18 มกราคม 2556 รวมไปถึงการกำกับดูแลค่าบริการขั้นสูงที่ก่อนหน้านี้กทค.ประกาศแล้วว่าต้องการเห็นปรับลดลงมาประมาณ 15-20% ก็จะมีการพิจารณาในที่ประชุมต่อไปว่าจะต้องมีการบังคับให้ทางโอเปอเรเตอร์ผู้ประกอบการนั้นกำหนดแผนในการปรับลดค่าบริการขั้นสูงออกมาก่อนที่จะมีการให้ใบอนุญาตหรือไม่นะครับ ส่วนนักวิชาการอย่างอาจารย์สมเกียรติตั้งกิจวานิชประธานของ TDRI ครับก็มีข้อเสนอมีมุมมองต่อคำสั่งของศาลที่ออกมาเหมือนกันครับโดยอาจารย์สมเกียรติมองนะครับว่าคำสั่งนี้ได้ทำให้เห็นถึงความยากลำบากของประชาชนในการตรวจสอบการดำเนินงานของกสทช.เพราะโดยส่วนตัวเชื่อว่ามีความผิดปกติหลายประการในการออกแบบการประมูลเพราะฉะนั้นก็เลยมีข้อเสนอแนะมา 3 อย่าง อย่างแรกครับก็คือกสทช.ไม่ควรจะแอบอ้างว่าการไม่รับฟ้องของศาลนั้นเป็นการรับรองความถูกต้องและชอบด้วยกฎหมายของการออกแบบการประมูลของตัวเองเพราะว่าศาลปกครองยังไม่ได้มีการพิจารณาในประเด็นนี้แต่อย่างใดนะครับว่าตกลงการประมูลขัดหรือไม่ขัดกับรัฐธรรมนูญและเป็นการแข่งขันเสรีเป็นธรรมหรือไม่ในทางตรงกันข้ามครับกสทช.ควรใช้ความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นในการออกแบบการประมูลในอนาคตให้เกิดการแข่งขันอย่างแท้จริง อย่างที่2ครับอาจารย์สมเกียรติแนะนำว่าปปช.ซึ่งเป็นกลไกที่เป็นอิสระในการตรวจสอบการประมูล 3G ที่เหลืออยู่ก็ควรจะเร่งพิจารณากรณีร้องเรียนเรื่องความผิดปกติในการประมูลครั้งนี้โดยเร็วเพื่อป้องกันการออกแบบการประมูลที่สร้างความเสียหายในอนาคตอีก อย่างสุดท้ายครับอาจารย์บอกว่าศาลปกครองควรให้คำอธิบายว่าในอนาคตตกลงแล้วประชาชนจะสามารถตรวจสอบการออกกฎรวมไปถึงการกำกับดูแลกสทช.ได้อย่างไรเพราะว่าศาลตีความผู้เสียหายที่สามารถฟ้องคดีในความหมายแคบและแนะนำให้ผู้ฟ้องคดีในช่วงแรกให้ไปร้องเรียนต่อผู้ตรวจการแผ่นดินแต่ปรากฏว่าต่อมามีคำวินิจฉัยผู้ตรวจการแผ่นดินไม่มีอำนาจในการฟ้องคดีจนนำมาสู่การไม่รับคำฟ้องนะครับ อันนี้คือความเคลื่อนไหวหลักๆเลยนะครับทั้ง3ด้านของคดีที่เกี่ยวข้องกับการประมูลและแน่นอนครับว่าคดีนี้เองก็โยงมาถึงเรื่องของการลงทุนสำหรับตลาดหุ้นไทยเหมือนกันเพราะว่าวันนี้ครับมีการซื้อขายสำหรับหุ้นที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มสื่อสารค่อนข้างจะคึกคักไม่ว่าจะเป็นแรงซื้อหรือว่าแรงขายนะครับโดยเฉพาะตัวไหนที่ยังขึ้นมาไม่มากนักก่อนหน้านี้ก็มีการปรับเพิ่มขึ้นมาต่อในวันนี้นั่นก็คือทาง InTouch วันนี้บวกขึ้นมาอีก1บาท50 สตางค์ราคาปิดตลาดไปอยู่ที่65บาท75 สตางค์ครับส่วน Advance ขึ้นมาแล้ววันศุกร์แรงทีเดียวครับประมาณ 4-5% วันนี้ราคาก็เลยนิ่งๆอยู่ที่220 บาท True ขึ้นมาได้อีก10 สตางค์ครับอยู่ที่5บาท10 สตางค์ DTAC ก็ขึ้นมาแรงแล้วเมื่อสัปดาห์ก่อนก็เลยทำให้วันนี้มีแรงเทขายออกมาเป็น Sell on Fact นะครับขายเมื่อข่าวจบราคาร่วงลงมา75 สตางค์มาอยู่ที่87 บาทครับ พูดถึงตลาดหุ้นแล้วคุณผู้ชมครับปรากฏว่าวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันครับที่นักลงทุนยิ้มออกมากๆเพราะว่าดัชนีนั้นสามารถขึ้นไปทำสถิติสูงสุดในรอบ 16 ปีกับอีก 6 เดือนได้อีกครั้งหนึ่งครับโดยวันนี้สามารถไปขึ้นถึง 8.82 จุดด้วยกันและไปปิดตลาดนะครับอยู่ที่ 1,332.92 จุด และในช่วงระหว่างการซื้อขายนั้น ความจริงแล้วดัชนีสามารถขึ้นไปทำจุดสูงสุดได้ 1,333 จุดทีเดียวฮะ แต่ก็ถือว่าเป็นดัชนีสูงสุดในรอบ 16 ปีอยู่แล้วในระดับปิดตลาด มูลค่าการซื้อขาย 33,000 ขออภัยครับ 34,141 ล้านบาท โดยมีการแบ่งกลุ่มนักลงทุนดังต่อไปนี้นะครับ สถาบันขายสุทธิ 662 ล้านบาท อันนี้ต้องจับตาดูกันต่อครับ เพราะเชื่อว่าในรอบเดือนนี้น่าจะมีแรงซื้อของกองทุน LTF กับ RMF เข้ามาอีก เพราะว่าหลายคนอาจจะยังไม่ทันได้ซื้อในช่วงเดือนพฤศจิกายน ส่วนบัญชีบริษัทหลักทรัพย์ป๊อปเทรดซื้อสุทธิมา 548 ล้านบาท ด้านนักลงทุนต่างประเทศซื้อสุทธิต่อเนื่องอีกนะครับ หลังจากปลายสัปดาห์ก่อนเนี่ยก็ซื้อต่อเนื่องเหมือนกัน วันนี้ซื้อไปอีก 1,958 ล้านบาท ส่วนนักลงทุนภายในประเทศก็ใช้เป็นโอกาสในการขายครับ 1,844 ล้านบาท ผมพูดคุยกับโบรกเกอร์หลายรายด้วยกันนะครับ หลายท่านก็มีความเห็นและก็มุมมองที่แตกต่างกันไป บางท่านก็มองว่านักลงทุนเนี่ยถ้าเป็นรายย่อยอาจจะเร่งขายจนเกินไป เพราะถ้ามองดูแล้วดัชนีหุ้นนั้นยังมีโอกาสจะสามารถปรับขึ้นไปได้ต่อ อาจจะไปทดสอบ 1,350 บ้างก็ว่าจะไปถึง 1,400 จุด เพราะฉะนั้นก็มีคำแนะนำว่าอาจจะมีการซื้อของแพงเพื่อไปขายในช่วงที่แพงกว่า แต่ก็มีบางโบรกเหมือนกันครับ แนะนำว่าดัชนีนั้นอาจจะมีการย่อตัวหรือว่าปรับฐานลงมาก่อน เพราะว่าขึ้นมาแรงติดต่อกันแล้วหลายวัน หนึ่งในนั้นครับก็คือทางบล.ฟินันเซียไซรัสที่มองแนวรับของดัชนีเอาไว้ครับก็จะอยู่ที่ 1,325 จุด ส่วนแนวรับถัดมาอีกแนวหนึ่งก็จะอยู่ที่ 1,320 จุด แต่มองว่าเมื่อดัชนีมีการอ่อนตัวลงมา น่าจะเป็นโอกาสในการเข้าซื้อ โดยเฉพาะหุ้นที่มีปันผลดี รวมถึงหุ้นขนาดใหญ่นะครับ จากเรื่องของการลงทุนนะครับ พาไปดูเรื่องของการใช้จ่ายเรื่องของสินเชื่อกันบ้างครับ เพราะว่าวันนี้มีการหารือนัดสำคัญ ระหว่างทางผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย กับบรรดานายแบงค์ธนาคารพาณิชย์ต่างๆ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีข่าวมาว่าบรรดาธนาคารพาณิชย์โหมโฆษณาเหลือเกินครับ ที่จะทำให้คนเป็นหนี้ที่จะทำให้คนนั้นไปขอสินเชื่อกับบรรดาภาคธนาคาร โดยเฉพาะสินเชื่อบุคคลที่นำไปใช้เพื่อการอุปโภคและการบริโภค หลังจากมีการประชุมเสร็จสิ้นนะครับ ทางผู้ช่วยผู้ว่าแบงก์ชาติ คุณสานินีวังตาล ก็ออกมาสรุปผลการประชุมให้ฟังนะครับ ว่าทางแบงก์ชาติเนี่ยขอความร่วมมือจากธนาคารพาณิชย์ ให้ลดการโฆษณาที่กระตุ้นการใช้จ่าย และขอสินเชื่อของลูกค้ารายย่อย ให้ลดน้อยลง เพราะมองว่าอัตราการเติบโตของสินเชื่อรายย่อย สูงกว่าสินเชื่อประเภทอื่น ๆ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นไปได้ครับว่าประชาชนนั้นถูกกระตุ้นการใช้จ่ายมากจนเกินไป และอาจจะทำให้ก่อให้เกิดปัญหาการก่อหนี้เกินความจำเป็น แต่ว่าทางแบงก์ชาติยืนยันนะครับว่าคุณภาพสินเชื่อรายย่อยของธนาคารพาณิชย์ตอนนี้ยังไม่น่ากังวล และมาตรการในการปล่อยสินเชื่อเองก็ไม่ได้ย่อหย่อนแต่อย่างใด แต่ว่าทางแบงก์ชาติยังไม่จำเป็นต้องมีการนำแนวทางในการสร้างเสถียรภาพด้านมหภาค มาดูแลเรื่องของการเร่งตัวขึ้นของสินเชื่อรายย่อย สุดท้ายก็เลยไม่ได้ใช้ไม้เรียวหรือว่าไม้แข็งนะครับ เป็นการขอความร่วมมือจากทางบรรดาธนาคารพาณิชย์เท่านั้นเองครับ ส่วนวันนี้ยังมีข่าวเศรษฐกิจอะไรที่น่าสนใจอีกบ้างติดตามได้จากสรุปข่าวรอบวันเลยครับ
กระทรวงพาณิชย์เผยตัวแปรราคาน้ำมันและอาหารดันเงินเฟ้อเดือนพฤศจิกายนขยับขึ้น 2.74% ส่งผลให้เงินเฟ้อเฉลี่ย 11 เดือนปี 2555 สูงขึ้นแล้ว 2.96% ตั้งเป้าปีหน้าเฉลี่ย 2.8 ถึง 3.4% กสทช สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 บริษัทอสมทจำกัดมหาชนและกรมประชาสัมพันธ์ร่วมลงนามความร่วมมือทดลองระบบทีวีดิจิตอลโดยมุ่งหวังนำความรู้จากการทดลองมาใช้เป็นประโยชน์ในการใช้กิจการด้านทีวีดิจิตอลต่อไปในอนาคต มั่นใจประเทศไทยจะเข้าสู่ยุคการออกอากาศทีวีดิจิตอลได้ภายในปี 56 กิติรัตน์ ณ ระนองเตรียมการหารือกับสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยและสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยภายในสัปดาห์นี้เพื่อสรุปแนวทางในการให้ความช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME ที่ได้รับผลกระทบจากการปรับขึ้นค่าแรง 300 บาทที่จะเริ่มพร้อมกันทั่วประเทศในวันที่ 1 มกราคม 2556 กระทรวงแรงงานกำลังศึกษาเตรียมแก้กฎหมายชายไทยลาคลอดตามภรรยาขยายครอบคลุมรัฐวิสาหกิจและภาคเอกชนแต่ต้องเปิดรับฟังความเห็นผู้ประกอบการก่อนขณะที่ด้านผู้ใช้แรงงานไม่เป็นปัญหาคาดเริ่มใช้ได้ปี 56 นี้ ท่องเที่ยวเชียงใหม่คึกคักสนามบินรถไฟรถทัวร์เตรียมพร้อมรับนักท่องเที่ยวช่วงต้อนรับปีใหม่เผยอัตรานักท่องเที่ยวเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนเพิ่มกว่า 12% จากช่วงเดียวกันของปีก่อนโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวจีนพร้อมเข้มงวดมาตรการดูแลความปลอดภัยโดยจะมีการตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์ในพนักงานขับรถทุกคนก่อนออกเดินทาง
ช่วงนี้ประสบนิกรชาวไทยก็กำลังมีการตกแต่งบ้านเรือนนะครับเพื่อรองร้อยสำหรับงานวันเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคมขณะเดียวกันก็มีการเตรียมเสื้อสีเหลืองเอาไว้เพื่อที่จะใส่ไปเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วยพาไปดูกันนะครับว่าร้านขายเสื้อผ้าโดยเฉพาะเสื้อสีเหลืองจะมีความคึกคักมากน้อยขนาดไหนไม่ว่าจะเป็นร้านค้าส่งหรือว่าร้านค้าปลีกติดตามได้จากรายงานของคุณฐานิตาบุญล่าครับ
บรรยากาศตามบ้านเรือนสถานที่ราชการหลายหน่วยงานเริ่มตกแต่งสถานที่ของตนเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคมและมีประชาชนบางส่วนออกมาจับจ่ายเลือกซื้อเสื้อสีตามวันพระราชสมภพเพื่อใส่ไปร่วมรับเสด็จในการออกมหาสมาคมและเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีที่มีต่อพ่อหลวงของปวงชนชาวไทย
เป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อพระเจ้าอยู่หัวของเราค่ะ แล้วก็โอกาสเนี้ยวันพ่อก็คือ1 ปีมีครั้งเดียวอะไรอย่างเงี้ยเราก็เหมือนกับแสดงความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรารู้สึกภูมิใจไหมคะได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมแสดงจงรักภักดี
ภูมิใจมากค่ะ แล้วก็ภูมิใจที่มีพ่อหลวงเป็นของคนไทย แล้วก็ได้เกิดมาเป็นคนไทยค่ะ
ด้านร้านค้าเสื้อผ้าขายปลีกและส่งรายใหญ่ในกรุงเทพเริ่มผลิตและออกมาจำหน่ายเสื้อสีประจำวันพระราชสมภพเพราะมียอดคำสั่งซื้อเข้ามามากจนขายแทบไม่ทันทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด
คึกคักขึ้น
เมื่อเทียบกับปีที่แล้วอะค่ะ
ผิดกันมากเลย ผิดกันมากเลย ตอนนี้แบบว่า work มาก สนุกสนานกับการที่จะจำหน่ายเสื้อเหลืองกันมากขึ้น แล้วคนก็มาหากัน หาเสื้อกันเยอะ เรื่อยๆขายได้ตลอด
สำหรับราคาเสื้อและธงตราสัญลักษณ์ในปีนี้ได้รับคำยืนยันจากทางบรรดาพ่อค้าแม่ค้าแล้วว่าไม่มีการปรับขึ้นเป็นเสื้อโปโลราคาจะเริ่มต้นที่ 99 บาทไปจนถึง 200 บาทตามแต่เนื้อผ้าและขนาดส่วนธงตราสัญลักษณ์เป็นธงติดรถผืนเล็กราคาอยู่ที่ 10 บาทและเป็นธงใช้ประดับบ้านราคาจะอยู่ระหว่าง 50 บาทไปจนถึงหลักร้อย นับว่าเป็นโอกาสมหามงคลยิ่งของปวงชนชาวไทยนะคะที่จะได้แสดงถึงความจงรักภักดีและเป็นการถวายพระพรชัยมงคลด้วยค่ะณภกร ยงทองถ่ายภาพธนิตาบุญล่าเนชั่นทีวีรายงาน
ตอนนี้บรรดาร้านค้ารวมถึงห้างสรรพสินค้าต่างๆก็ยังคงมีเสื้อสีเหลืองจำหน่ายอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านไหนไม่สะดวกที่จะไปซื้อเสื้อใหม่ความจริงเสื้อที่เราเคยใส่กันเมื่อ6ปีก่อนรวมถึงเมื่อปีที่แล้วก็สามารถนำกลับมาใส่ได้อีกครั้งหนึ่งครับ พาไปดูอุตสาหกรรมเกมกันบ้างครับซึ่งถือว่าเป็นอุตสาหกรรมที่น่าจะเอาใจน้องๆหนูๆได้เป็นอย่างดีเพราะว่าเดือนหน้ามกราคมก็จะมีวันเด็กแห่งชาติด้วยวันนี้ครับทางบริษัทโชโนริมิตร่วมกับทางด้านของบริษัทเนชั่นบรอดแคสติ้งคอร์ปอเรชั่นมีการแถลงข่าวครับเกี่ยวกับการจัดงาน Thailand Game Show 2013 เป็นการจัดงานครั้งที่ 7 แล้วนะครับงานจะมีขึ้นระหว่างวันที่ 11 ถึง 13 มกราคมปีหน้านี้นะครับที่ศูนย์การแสดงสินค้าไบเทคบางนาจะมีพื้นที่ในการจัดงานทั้งหมด 3 ฮอลล์ด้วยกันทางผู้จัดงานก็เชื่อนะครับว่าจะมีคนเข้าร่วมงานไม่ต่ำกว่า 100,000 คนคุณพงศ์สุขหิรัญพฤกษ์นะครับกรรมการผู้จัดการจากโชว์ไร้ขีดก็บอกว่าอุตสาหกรรมเกมของไทยในปีนี้น่าจะมีมูลค่าประมาณ 13,000 ล้านบาทครับโดยจะแบ่งเป็นเกมออนไลน์จะอยู่ที่ 5,000 ล้านบาทแต่เชื่อครับว่าภาพรวมในปีหน้าน่าจะเติบโตได้ไม่น้อยกว่า 20% คิดเป็นมูลค่ากว่า 18,000 ล้านบาทและพอไทยเราเข้าสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี 58 ก็จะมีผู้ผลิตและผู้บริโภคในตลาดเกมเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัวเพราะว่าไทยนั้นถือได้ว่ามีศักยภาพครับที่จะเป็นอันดับต้นๆของผู้ผลิตเกมแล้วก็ผู้เล่นเกมของย่านอาเซียนของเรานะฮะ นี่นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณอุมาพรกับคุณบรรจงมีลูกมีหลานก็เตรียมพร้อมเอาไว้ให้ดีนะครับเดือนหน้าพลาดไม่ได้นะครับไปพบกันได้ที่งาน Thailand Game Show 2013 ครับ